สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็มารีวิวกล้วยเชื่อมให้กับ เอฟ ซี ดูค่ะ อร่อยอร่อยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ ครูพันธุ์ใช้กล้วยน้ำว้าสุกสีเหลืองดอกกระดังงา เปลือกสีเหลืองดอกกระดังงาค่ะ สี่หวีค่ะพี่น้อง สี่หวีใส่ อ่า ปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำแล้วก็นำมานึ่งประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็นำมาเชื่อมค่ะ อ่า น้ำเชื่อมครูพันธุ์นะคะ ก็ ครูพันธุ์ใส่น้ำดื่มสะอาด สองลิตรนะคะ แล้วก็ อ่า น้ำตาลทรายแดง สองกิโลกรัมค่ะ เกลือ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พี่น้อง เคี่ยวไปเรื่อยๆ จนกล้วยเป็นสีแบบนี้ค่ะ สีแดงอมชมพูเนี่ยค่ะ สวยสวยเนี่ยค่ะ อันนี้คือสุกแล้วนะคะ ได้ที่แล้วเนี่ยค่ะ เชื่อมได้ที่แล้ว ก็หนัง หนังเขาก็จะเป็น อ่า หนังกล้วยก็จะเป็นมัน เงางาม นี่ค่ะ เป็นมันเงางามสวยเลยค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้ครูพันธุ์ก็ทำกล้วยเชื่อมนะคะ ทำกล้วยเชื่อม สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ